ปีมะเมียต้องบอกนี้ค่ะคุณจะมีโอกาสได้โชคลาภแบบฟลุกฟลุกอะได้ฟลุกจากนั้นได้ฟลุกจากนี้คนนั้นมาบอกตัวเลขคนนี้ให้งานมาส่วนคนโสดคุณขาเจ็บเพราะรักเขาข้างเดียว เคยมีประสบการณ์ไหมคะคุณมิขา
ไม่เคยครับ
อุ้ยตายแล้วตายตายตายพ่อสุภาพบุรุษสุดหล่อพ่อมีคนรักและเทิดทูน
เกลียดอะไรผม
<laughs>
ปีกุลนี่ดีสุดเลยนะ
จริง
กุลนี่ดีกว่าไม้
ต้อง
ปีจออีกนะ บุญบารมี EP นี้ครับ ต่อเนื่องจาก EP ที่แล้ว EP ที่แล้วเนี่ยอาจารย์ได้บอกแล้วว่าปีมะเส็ง
ค่ะ
2568 ครึ่งปีแรกต้องระวังเรื่องอะไร
ค่ะ
อย่างที่อาจารย์บอกไป เราก็ได้พูดไปถึงชวดฉลูขานเถาะมะโรงมะเสงแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมาต่อกันอีก6นักษัตรและมีเคล็ดลับดีๆมาเสริมตอนจบด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวเลขเรื่องของสี
ค่ะ ค่ะ
อัญมณี มะเมียครับ
เข้าสู่ปีมะเมียค่ะต้องบอกแบบนี้คุณขา งานเนี่ยเหนื่อยเหนื่อยมากมากแต่ถ้าเกิดคุณสามารถสู้กับมันได้หลังความเหนื่อยนี่คุณขาคุณจะสำเร็จตำแหน่งหน้าที่การงานรออยู่ เลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งรอคุณอยู่พี่มิกรู้จักคำว่าโค้งสุดท้ายไหม
เข้าใจ
หลายคนโดยส่วนใหญ่จะไปจบตรงโค้งสุดท้ายอ่ะหรือไฟแดงสุดท้ายฉันไม่เอาแล้วแต่มันแค่สุดท้ายเท่านั้นเองสู้อีกสักหน่อยคุณขาปีมะเมียดวงงานรุ่งมาก
คือเมื่อคุณคิดว่าคุณถึงโค้งสุดท้ายแล้วจะถอดใจลองดูอีกนิด
อีกนิดนึง
แล้วมันจะดี
อีกนิดนึงดีแน่นอนนะคะมาสู่เรื่องการเงินค่ะคุณขารวยเงียบ
โอเค อุ๊ย
เก๋ไหมรวยเงียบงานจะวุ่นวายขนาดไหนก็ตามแต่เงินเนี่ยไม่ธรรมดาคุณขาช่องทุกช่องเนี่ยจะกลับเข้ามาทำให้คุณมีโอกาสรับทรัพย์ตลอดครึ่งปีแรก2568เรื่องเงินดิฉันไม่ห่วงค่ะนั้นคุณเองเตรียมรับทรัพย์ในเรื่องราวของการเงิน
อุ้ยมาเมียดีจังเลยเรื่องเงินน่ะ
มาสู่เรื่องโชคลาภโดยเฉพาะปีมะเมียต้องบอกนี้ค่ะคุณจะมีโอกาสได้โชคลาภแบบฟลุกฟลุกอะได้ฟลุกจากนั้นได้ฟลุกจากนี้คนนั้นมาบอกตัวเลขคนนี้ให้งานมาคุณคะ
คือมาแบบฟุกๆเลย
ถูกต้องเพราะเป็นดวงของเขาในครึ่งปีแรกโชคลาภก็ดีเงินมาแบบไม่หยุดไม่หย่อนนะคะโชคลาภเสี่ยงโชคก็มีโอกาสมีสิ่งดีเกิดขึ้นค่ะ
อุ้ยดีจัง ครับ อุ้ยแสดงว่าเรื่องการเงินและโชคลาภสำหรับปีมะเมียเนี่ยดีเลยอะดิ
มาควบคู่กันไปเลยถือว่าดีคุณ
เรื่องสุขภาพล่ะครับ
เรื่องสุขภาพค่ะคุณขามีภาวะปัญหาเรื่องระบบหายใจ
เอาแล้ว
เนาะ เช่นเรื่องภูมิแพ้โอกาสนะคะที่จะกลับมากำเริบมีสูง ไม่ต้องกังวลใจแค่รักษาแค่ดูแลตัวเองเรื่องสุขภาพก็จะดีขึ้นคุณขา
อ๋อเกือบจะตกใจแต่กลับมาได้
ได้ไหม กลับมาได้ไม่มีประเด็นค่ะส่วนความรักคนมีคู่นะคะคุณขาอารมณ์แปรปรวนเพราะเนื่องจากว่าคุณเบื่อหน่ายความรักคุณมีความรู้สึกว่าความรักของคุณเนี่ยมันเดินต่อไม่ได้คุณต้องปรับตัวเองให้ได้ต้องทำความเข้าใจในเรื่องราวที่เขาจุกจิกกับคุณที่เขาขี้บ่นกับคุณเพราะเขารักคุณเขาต้องการอยากให้คุณได้ดีฮะคิดเพียงแค่นี้ชีวิตคู่ก็จะดีมากๆพี่มิกขาอย่าไปคิดลบฮะส่วนคนโสดคุณขาเจ็บเพราะรักเขาข้างเดียว
โอเค อ่ะ
เคยมีประสบการณ์ไหมคะคุณมิกขา
ไม่เคยครับ
อุ้ยตายแล้วตายตายตายพ่อสุภาพบุรุษสุดหล่อพ่อมีคนรักและเทิดทูน
เกลียดอะไรผม มะแม่ครับอาจารย์
มาสู่ปีมะแมมะแมคือแพะคุณขาเขาบอกนี้ค่ะ
ครับ
ในตลอดครึ่งปีแรก2568เนี่ยปีมะแมจะมีโอกาสได้ทำสิ่งใหม่ๆได้พัฒนาตัวเองฝึกทักษะตัวเองเอาง่ายๆคือปีมะแมเนี่ยงานประสบการณ์ชีวิตจะมีการได้เรียนรู้เพื่อการเปลี่ยนแปลงใหม่นี่ถือว่าดีอันนี้ดีมากคุณขาส่วนเรื่องเงินฮะนะฮะการเงินเขาเลยคงเส้นคงวาคือหมายว่าการเงินก็ไม่มีสะดุดนั้นก็สบายใจเรื่องการเงินได้ส่วนเรื่องโชคลาภคุณขาเขาบอกคนรักความรักหรือสิ่งต่างๆเนี่ยจะมีการมอบโชคให้เขาบ่อยๆเรื่องของความรักและคนรักอาจจะไม่ใช่แฟนก็ได้อาจจะเป็นเพื่อนอาจจะเป็นมิตรภาพหรือญาติพี่น้องหรือใครก็ตามหรือแม้กระ
มามอบโชคให้อย่างเงี้ยเหรอ
ทั่งคนรักของเขาเนี่ยอาจจะนำเสนอสิ่งดีๆให้เขามีโอกาสหรืออาจจะมีการให้สิ่งดีๆให้ของขวัญของรางวัลหรือให้โอกาสดีๆสำหรับเขากลับกลายเป็นโชคลาภที่ดีมาสู่เรื่องราวของสุขภาพคุณขาต้องบอกนี้ค่ะเรื่องภาวะสายตาไม่ว่าจะเป็นสายตาสั้นสายตายาวบาดเจ็บเรื่องตาตาแดงเรื่องตาจะมีรุมเร้าเข้าในครึ่งปีแรก
นี่คือปัญหาของคนปีมะแม่
ถูกต้องค่ะเรื่องราวของความรักคนมีคู่นะคะเขาบอกเป็นพื้นที่ safe zone เรื่องราวของความรักแปลว่าเขาอยู่ในพื้นที่ที่เขาความรักเขาโอเคไม่ต้องไปห่วงเขาแล้วความรักเนี่ยเขายังเดินต่ออย่างยั่งยืนได้ไม่ห่วงเรื่องชีวิตคู่ส่วนคนโสดคุณขาเขาบอกนี้เหม็นความรัก love ความโสด
เขาชอบที่เป็นโสด
ถูกต้องบางทีความรักมันวุ่นวายไงแต่ช่วงนี้เขากำลังสนุกกับการเป็นโสดคุณขาก็ถือว่าดีสำหรับปีมะแม่
ก็ถือว่าสำหรับปีมะ แม่ กลางๆไม่ได้แย่
สำหรับคนเกิดปีวอกดวงการงานเนี่ยในครึ่งปี2568คุณขาจะมีงานที่เกี่ยวกับการเดินทางอย่าปฏิเสธนะ คุณจะมีโอกาสในการเดินทางงานเนี่ยอาจจะไม่ได้ใกล้บ้านแต่การเดินทางที่คุณกำลังจะไปเนี่ยสำเร็จและเงินก้อนใหญ่
โอ้
สำเร็จสำเร็จสำเร็จแต่คือการเดินทางอย่าปฏิเสธเพราะครึ่งปีแรกเนี่ยการเดินทางจะนำให้พบพาสู่โปรเจกต์ดีๆสู่โอกาสดีๆความก้าวหน้าดีๆเกิดขึ้นในเรื่องของงานนี่ถือว่าดี
ครับ
นะคะส่วนเรื่องการเงินคุณขาไม่หวือหวาแต่เงินเข้าทุกเดือนแบบสม่ำเสมอ อันนี้ถือว่าดีนะคะ
ดี อันนี้ดีว่าดี
เป็นเพราะต้องบอกคนเกิดปีวอกเนี่ยความโชคดีคือเขาเองเนี่ยสร้างมิตรภาพไว้ดีเลยถูกสนับสนุนในครึ่งปีแรกของ2568เนี่ยทำให้เขาเงินไม่ขาดมือ อันนี้ถือว่าดีนะคะเรื่องโชคลาภของคนปีวอกนะคะบอกเลยค่ะสุดท้ายท้ายสุดเนี่ยลงมือทำดีที่สุดเนาะเพราะโชคลาภก็จะไม่มีนะคะถามสิเนี่ยปีวอกใกล้ๆเนี่ยเคยถูกไหมหรือถ้าถูกก็ได้ 5-6 บาทเชื่อฉันเถอะลงเป็นหมื่นคุณขาจริง
ถูกมา26งวดติด
อ้ายตายแล้ว26งวดติด
บางงวดก็เยอะ
เขามีของดีค่ะคนเกิดปีวอกนี่มีของดีคุณขาหลังโทรศัพท์พวกคุณดูนะอันเนี้ยทำให้เขามีความโชคดีตลอดเวลาโชว์สิคะคนเกิดปีวอกต้องมีแบบพี่มิกค่ะไม่ทราบเขาจะสั่งได้ยังไงคะคุณ
อ้าวก็เข้าไปเลยครับที่เพจมูกับมิก
โอเคมีให้เขาได้
มี ถ้าอยากได้ป้ายรวยมาไว้อีกเครื่องได้ไหม
มีเขาได้เช่าบูชาใช่ไหม
องค์พ่อพระพิฆเนศเครื่องหนึ่งป้ายรวยของอาจารย์อีกเครื่องได้ไหม
ที่เป็นรวยนานาชาติเนี่ยนะ
ใช่ครบทุกภาษาไปประเทศไหนทุกคนรู้ว่านี่คือรวย
ค่ะ ค่ะมาเรื่องสุขภาพนะคะต้องบอกแบบนี้ค่ะว้ายตายแล้วไม่อยากจะพูดเลยโอ๊ยตายแล้ว
อ่ะบอกเลยนะ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ดีก็เลือดไหลแบบแปลกๆ
ไหลตรงไหน
เนี่ยทั่วไปอย่างเช่นวันก่อนใช้ไขควงคุยกับลูกพุทหลุดจากไอ้ตัวน็อตปาดอ่ะเนี่ยเลือดออก
เรื่องสุขภาพเนี่ยค่ะของคนเกิดปีวอกอะเนาะเขาบอกในครึ่งปีแรกเนี่ยอะไรก็ตามที่หยุมหยิมเล็กๆเกิดจากความสับเพลา เกิดจากการไม่มีสติบ้างละนอนน้อยบ้างละอะไรบ้างมันจะมีโอกาสแบบเดินชนตรงนั้นตรงนี้เล็กๆน้อยๆค่ะแต่เป็นเลือดตกยางออกที่ไม่ได้น่ากลัวไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่เนาะแค่เพียงมีสติพักผ่อนได้เพียงพออันนี้ก็จะผ่านเรื่องราวสุขภาพไปได้
เป็นไปได้ แสดงว่าไอ้เลือดตกยางออกอย่าไปตกกระจายกับมันมันจะเป็นเลือดตกยางออกเล็ก
อย่าไปตกอย่าไปตกหรือเราเปลี่ยนนิยามคำว่าเลือดตกยางออกเนี่ยมันดูน่ากลัวเป็นอะไรที่มันซอฟต์ลงดีมา
ๆยังไง
ก็คือแปลว่ามันก็เพียงแค่เล็กๆน้อยๆกับสิ่งที่อาจจะแบบมีแผลบ้างอะไรบ้างเท่านั้นเอง
โอเค
ไม่ได้น่ากลัว
แต่ถ้าเกิดได้มีเลือดนิดๆหน่อยๆก็ถือว่าฟาดเคราะห์ไหม
ฟาดเคราะห์ฟาดเคราะห์ฟาดเคราะห์พอถึงเวลามันห้ามไม่ได้ไงกับเรื่องแบบนี้นะคะความรักคนมีคู่เนี่ยฮะจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น
โอเค ครับจริงๆ
ไม่ว่าจะเป็นบริวารที่ดีอาจจะมีเรื่องราวของสัตว์เลี้ยงมีสมาชิกใหม่ในครอบครัวสำหรับคนที่มีคู่เนี่ยไม่มีลูกมานานและอยากจะมีลูกมีโอกาสสมหวังเนาะแล้วความรักเนี่ยต้องมีความชื่นมื่นกันมากขึ้นเข้าใจกันมากขึ้นในชีวิตคู่ค่ะส่วนคนโสดคุณขาความรักออนไลน์เข้ามาทันทีต้องบอกแบบนี้สำหรับใครโสดตอนนี้นะคุณลองเปิดใจในช่องทางออนไลน์ลองพูดคุยดูค่ะ
ต่อไปปีระกา
คนเกิดปีระกาดวงการงานต้องบอกแบบนี้ค่ะ หลายๆคนที่เกิดปีระกาเนาะพลาดจากเรื่องการลงทุน พลาดจากทุกสิ่งค่ะโดยส่วนใหญ่เนาะไม่สำเร็จไม่ success ใดๆก็ตามเดี๋ยวจะมีคนเนี่ยหยิบยื่นโอกาสดีๆมาจะมีโอกาสมาสนับสนุนคุณให้คุณได้ทำลงทุนให้กับคุณหรือชวนคุณเนี่ยมาหุ้นส่วนโดยเฉพาะคนใกล้ตัวจะส่งเสริมสนับสนุนที่ดีคุณขา
อู้ดีจัง อุ้ยดีดีดีอันนี้ถือว่าดีมาก
ดีมากค่ะส่วนเรื่องการเงินหาเยอะใช้เยอะคนปีรากาโดยส่วนใหญ่ต้องบอกมีคนช่วยใช้เงินเยอะมากมากถึงมากที่สุดดังนั้นคนเกิดปีรากาต้องหาเงินเยอะเพื่อมา support กับคนรอบข้างแนะนำนะคะใครที่เกิดปีรากาค่ะลำดับความสำคัญการใช้เงินให้ดีอะไรตัดได้ให้ตัดที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งอยากจะฝากคนปีรากาคุณขาอะไรที่คุณปฏิเสธได้ให้คุณปฏิเสธเลยอย่าไปรู้สึกว่าอุ๊ยตายปฏิเสธก็สงสารเขาคุณขาเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดอันเนี้ยไม่แนะนำเลย
หมายถึงเรื่องเงิน
เรื่องเงินค่ะโดยเฉพาะเรื่องเงินนะคะส่วนเรื่องโชคลาภนะคะต้องบอกนี้ค่ะคุณจะมีโอกาสถ้าคุณมีเรื่องการชิงรางวัลชิงตำแหน่งหรือใดๆก็ตามโอกาสคุณมานะ
อู
ตำแหน่งจากการชิงหรือใดๆก็ตามอันนี้ถือว่ามีความสำเร็จเข้ามาเกี่ยวข้องเมื่อมีการแข่งขันค่ะส่วนเรื่องราวของสุขภาพนะคะต้องบอกให้กลับมารักตัวเองกลับมาดูแลตัวเองกลับบริหารจัดการชีวิตให้ดีค่ะพักผ่อนได้เพียงพอทานอาหารครบ5หมู่ทุกอย่างก็จะดีในเรื่องราวของสุขภาพนะคะ
้ อู้ก็โอเคโดยรวม
โอเคมาสู่เรื่องความรักสำหรับคนมีคู่นะคะเขาบอกขิงก็ราคาก็แรงต่างคนต่างมีภาวะอารมณ์ที่มันมีความไม่เข้ากันนะคนเกิดปีรากาก็จะมีความรู้สึกว่าฉันเก่งฉันหาเงินนะฉันเหนื่อยแบบเนี้ยดังนั้นต้องบอกว่าระมัดระวังคำพูดในการใช้ชีวิตคู่ใช้คำพูดให้ซอฟต์ลงเข้าใจกันมากขึ้นแล้วชีวิตคู่จะราบรื่นกว่านี้คุณคะส่วนคนโสดความรักช่วงนี้พักก่อนเหนื่อยกับการแสวงหาเหนื่อยกับการที่แบบวิ่งหาสุดท้ายก็ไม่เจอ
อ่ะ ครับ อุ้ย Lucky in game แต่ไม่ Lucky in love
ใช่ไหมลัคกี้
งั้นก็เป็นอย่างนี้ไปก่อน Lucky in game ก็แปลว่าด้านอื่นคุณโชคดีพักความรักไว้ก่อนไปลุยงาน
จบนะคะก็เอางานเป็นความรักไปก่อนนะคะรอเจอรักที่ดีอาจจะเป็นครึ่งปีหลังก็ได้ใช่ไหมคะ
แต่ไม่แน่นะ Lucky in game เงินเยอะเดี๋ยวคนก็เข้ามาก็อาจจะเป็นไปได้แต่อย่าเพิ่งไปยุ่งทำงานไปก่อน
อ๋อ ค่ะ
อ่ะต่อไปปีจอ
เขาบอกคนเกิดปีจอดวงการงานค่ะนะคะหนทางดีราบรื่นมีโอกาสปรับตำแหน่งคนเกิดปีจอจะมีความโชคดีคุณขาต้องบอกนี้นะจะมีโอกาสมีคนสนับสนุนให้ทำจะมีโอกาสเจอช่องทางของรายรับ เอาง่ายๆคนเกิดปีจอเนี่ยตั้งตัวได้สักที จะมีโอกาสได้ทำธุรกิจได้งานปรับเลื่อนขั้นเลื่อนยศนี่ถือว่าดีปีจอไม่ห่วงอันนี้ถือว่าโอเคนะคะส่วนเรื่องของการเงินมีช่องทางรายรับมากขึ้น
อุ้ยก็ดีสิ
อันนี้ก็ดีต้องบอกก็ดีเลย
อุ้ยนี่ดีทั้งงานและเงินเลยนะปีจอเนี่ย
สองข้อนี้ต้องบอกดีสำหรับเขาเพราะที่ผ่านมาเขาน่าสงสารทำงานก็มีคนแบบช่วยใช้เงินส่วนงานก็โดนกดดันแต่ตั้งแต่ครึ่งปีแรกเป็นต้นไปเนี่ยต้องบอกปีจอจะมีโอกาสโชคดีทั้งเงินและงานดีกว่าใช้คำพูดนี้นะฮะมาถึงเรื่องราวของโชคลาภคุณขาคุณจะได้รับกำลังใจ
อุ้ยดีจัง
กำลังใจจากใครหลายคนที่จะส่งเสริมให้คุณมีความรู้สึกมีพลังอ่ะบางทีคนเราเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องเงินนะฮะบางทีมีความรู้สึกว่าใครสักคนหนึ่งมา support มาเป็นคนชี้แนวทางหรือมาวางแผนน่ะคุณขาโชคลาภคุณจะเจอคนให้กำลังใจและวางแผนให้คุณไปเจอเงินก้อนใหญ่
อุ๊ยดีส
อันนี้ถือว่าดีดีมากๆคนนี้ถือว่าความโชคดีของคนเกิดปีจอฮะ
ิ สุขภาพคนปีจอ
เขาบอกสุขภาพคนปีจอต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ความเครียดมีภาวะไมเกรนสูงนะถ้าเมื่อไหร่คุณเคลียร์ความเครียดได้พักผ่อนได้เพียงพอนะกลับมาดูแลตัวเองอย่าเครียดอันเนี้ยจะส่งผลให้คุณดีเรื่องสุขภาพ
อุ้ยงั้นก็ไม่เยอะก็แค่คุมอย่าเครียดแล้วมันก็ไม่แย่
มันยากนะคะคุณขาคุณพี่ การที่จะให้คนนึงไม่เครียดยากนะพี่มีเคล็ดลับไหมถามหน่อยบางทีนะเรื่องนี้เป็นเรื่อง เฮ้ยเอามาทำอะไรคะ
ผมก็นั่งคุมสติของตัวเอง พุทโธไปเรื่อยๆ
<laughs>
จริงๆได้ผลนะอันนี้คือสำหรับผมแต่บางคนเขาอาจจะ
เอา คุณตัดปะ ใช่ไหม
ผ่อนคลายตัวเองหยุดความเครียดโดยการพักผ่อนเล่นกีฬาก็ได้บางคนได้เหงื่อแล้วอารมณ์ดีขึ้น อะไรอย่างเงี้ยคือพยายามหาจุดของตัวเองให้เจอความรักของคนปีจอคนที่มีคู่ครับ
ความรักคนมีคู่ของคนปีจอฮะเขาบอกว่าไม่หวานมากแต่ยาวนานมันเหมือนกับไม่ได้หวานหรอกแต่อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขความเข้าใจอันนี้ถือว่าดี
โอ้ คนโสด
ส่วนคนโสดคุณขาเขาบอกนี้ฮะชีวิตงานมันเยอะมากงานมันวุ่นวายไม่มีเวลาไปหาเรื่องความรักดังนั้นเนี่ยต้องบอกคนโสดยังโสดอยู่ก่อน
ปีสุดท้ายครับปีกุล
คนเกิดปีกุลดวงการงานฮะเขาบอกมีคนมา support งานดี
จริง
โอกาสดีๆมาเกิดนะ
ครับ
โดยเฉพาะงานโอกาสดีได้เปลี่ยนแปลงในหลายสิ่งชีวิตการงานเขารุ่ง
นี่มีหลังระฆังให้ด้วยลุง
ปรึ้งเลยโอเคดังนั้นดวงการงานคนปีกุลไม่ห่วงฮะโอกาสดีจังหวะดีเกิดขึ้นสำหรับเขาดวงการเงินฮะนะฮะต้องบอกดีกว่าปีที่ผ่านมาอันนี้ก็ไม่ห่วงเช่นกันเพราะว่าทั้งเงินทั้งงานถือว่าดี
แล้วไง ต่อไปโชคลาภเขาดีอีกไหมครับอาจารย์
โชคลาภสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมอบโชคถือว่ามีเรื่องราวดีๆโอกาสดีๆสำหรับเขาถือว่าโชคดีสำหรับคนเกิดปีกุลค่ะเรื่องสุขภาพนะคะมีภาวะเรื่องของปวดร้าวตามน่องไหล่แขนจะมีโอกาสเจ็บป่วยแบบนิดๆหน่อยๆคุณขา
ครับ
แต่ก็ไม่มีอะไรน่าห่วงเช่นกันฮะเรื่องราวความรักคนมีคู่นะคะที่เกิดปีกุลฮะเขาบอกเรื่องความรักจะมีโอกาสเข้าใจกันมากขึ้นมีโอกาสสร้างความสัมพันธ์ที่ดีเรื่องนี้ก็ไม่ห่วงเช่นกันโชคดีจริงปีกุลขา
คนโสดแหละอาจารย์
คนโสดไม่เน้นเรื่องรักเน้นเรื่องการงาน
อันนี้พูดตามตรงนี้ตั้งแต่คุยมาเนี่ยปีกุลนี่ดีสุดเลยนะ
จริง
กุลนี่ดีกว่าไม้ปีจอยนะ
ต้องบอกพี่แบบนี้ด้วยตำราทั้งหมดเนี่ยในแง่ดวงเฉพาะบุคคลโดยเฉพาะคนปีกุลเนี่ยฮะซึ่งต่างจากปีชงนะคุณจะมีแต่ความรุ่งเรืองตามที่บอก
อุ้ยดีจังเลย
เพราะด้วยตัวเขาเองเนี่ยอย่างที่บอกว่าด้วยดวงเขาเองทุกอย่างมันกลับเข้ามาแต่ทุกอย่างยังต้องมีสติอยู่ในการใช้ชีวิตค่ะ
เท่าที่ฟังมาทั้งหมด12นักษัตรนะดีสุดๆเลยคือปีจอกับปีกุล
ถูกต้องค่ะ
ที่ไปกับปีมะเส็งได้ดีมาก มาถึงเรื่องตัวเลขสี อัญมณีอาจารย์เอาอะไรก่อน
เอาเลขก่อนสำหรับปี 2568 พี่มิกต้องบอกนี้ค่ะจะมีตัวเลขด้วยกัน 5 ตัว ที่เขาเชื่อกันว่าถ้าตัวเลข 5 ตัวเนี้ยตัวใดตัวหนึ่งอยู่ในเลขที่บ้าน อยู่ในเลขทรัพย์สินในทะเบียนรถในเลขใด ๆ ก็ตามที่เราถือครองอยู่เนี่ยคุณจะโชคดีทั้งปี เอาหมายทั้งปีนะ เลขดังต่อไปนี้ได้แก่
อุ๊ย
1 2 6 7 8
แสดงว่า12นักษัตรที่พูดมา2 EP นี้
ค่ะ
อะไรที่มันไม่ค่อยดี
ถูกต้องค่ะ
ตรงนี้จะเสริม
ไปเจอตัวเลขเนี่ยที่เป็นทรัพย์สินในตัวของคุณเองที่มี 1 2 6 7 8 ตัวใดตัวหนึ่งอ่ะคุณจะโชคดี
เลขที่บ้าน
บ้านเลขที่เลขที่บ้าน
ทะเบียนรถ
เลข ทะเบียนรถเลขบัตรประชาชน3ตัวสุดท้ายเลขเบอร์โทรศัพท์ที่มีใช้เบอร์มือถือหรือทรัพย์สินที่คุณครอบครองทุกเรื่องราวทั้งหมด5ตัวเลขเนี่ยเป็น5ตัวเลขนำโชค
เบอร์มือถือ 1 2 6
7 8 นะคะจะนำโชคให้คุณโชคดีค่ะมาถึงเรื่องสี
7 8 รอดแล้ว ครับ
สีในปี 2568 หรือสีที่เสริมปีมะเส็งหรือเสริมเหนียนทั้ง 12 นักษัตรเนาะจะมีด้วยกันทั้งหมด 6 สีนะคะมีสีน้ำตาลขาวดำแดงเทาและทอง 5 สีเนี่ยเป็น 5 สีที่เอามาใช้อะไรก่อน 1 ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ accessory ปรับการแต่งตัวต่างๆเอามาทำเป็นโปรโมชั่นมาจัด display หน้าร้านหรือเอามาทำใดๆก็ตามเรื่องของผมเอ่ยเรื่องของร่างกายเอ่ยปรับเอาสีเนี่ยมาเสริมได้หมดฮะลองนำไปใช้ปรับมาใช้เข้ากับชีวิตประจำวันหรือธุรกิจจะเสริมความเป็นมงคล
เสื้อผ้าได้ไหม น้ำตาลขาว
ดำ
ดำแดงเทา
และทองค่ะ
ทอง อันนี้เอามาเสริมได้
มาเสริมได้เพราะ
เอาแล้วก็พูดง่ายๆว่าใครที่เหมือนไม่ได้ดีขนาดนั้นตอนแรกก็เอาสีเหล่านี้
ค่ะ
มาเติมในร่างกายเราคนที่ไม่ดีอยู่แล้ว
สีหนึ่ง ก็จะเสริม
ทำก็จะดีขึ้นเสริมแล้วคนที่ดีใส่ก็ยิ่งดีขึ้นอีก
ค่ะ ดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆ
โอ้ยงั้นรีบจัดการเลยต่อไปอัญมณีครับ
นะคะ อัญมณีมาแรงเป็นสีที่เสริมพลังงานมงคล 2568 มีเพชรหยกทองมุกทับทิม
เพชรหยกทองมุกทับทิม
ทอง มุกทับทิมซึ่งอัญมณีเหล่านี้นำมาเสริมใช้กับตัวเองเขาบอกจะเสริมความเป็นมงคลคุณขาแล้วต้องบอกนี้ค่ะโดยเฉพาะสำหรับมุกมุกเนี่ยคือการเก็บทรัพย์เขาบอกแบบนี้ค่ะในปี
ครับ
2568เนี่ยหาถ้วยตาไก่เล็กๆก็ได้แล้วนำมุกเนี่ยไม่จะเป็นมุกน้ำจืดมุกน้ำเค็มมุกแท้ราคาไม่จำเป็นต้องสูงใส่ไปในถ้วยตาไก่ให้พูนนะเก็บไว้ในตู้เซฟ เก็บไว้ในเคาน์เตอร์การขายการเงินนะเก็บการเงินหรือกล่องเก็บเงินต่างๆเวลาคุณค้าขายเนี่ยเขาบอกมุกเนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยดึงดูดพลังงานให้ค้าขายดีและทำให้เงินเนี่ยเพิ่มพูนในตู้เซฟและในสิ่งที่คุณมาเก็บวางไว้ลองไปนำใช้ดูทุกอย่างจะดีค่ะ
ถามหน่อยสมมุติว่า
ค่ะ
เลข5เลขที่อาจารย์บอกไปตอนแรก1 2 6 7 8ถ้าไม่มีเลขเหล่านี้ทั้งทะเบียนรถเบอร์โทรศัพท์
ค่ะ ค่ะ
เลขที่บ้าน
ค่ะ
ไปเสริมสีเสริมอัญมณีหรือ ควรจะไปหาเลขเหล่านั้นมาไว้กับตัว
จริงๆต้องบอกว่ามันมีเคล็ดลับของมันอยู่ละด้วยเลขต่างๆคุณมีวิธีการมากมาย
ไปหายังไงอะสมมติบัตรประชาชนก็ไม่มีเลขที่บ้านก็ไม่มี
เช่นคุณลองไปหาอะไรที่มันมีความเป็นเลข8เข้ามาเสริมกับตัวเองนึกออกไหม มันมี
ห้อยจี้เลข
จี้เลข 8โอเคหรือใดๆก็ตามที่มันมีเรื่องตัวเลขเข้ามา
โอเคมีทางออก แสดงว่าใครที่ไม่มี1 2 6 7 8ในสิ่งที่มันไม่สามารถเปลี่ยนได้ง่ายเช่น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เลขทะเบียนรถบางคนอาจจะเปลี่ยนยาก
ค่ะ ค่ะ
บัตรประชาชน 3ตัวท้ายเปลี่ยนยาก
ค่ะ ค่ะ
เลขที่บ้านเปลี่ยนยาก
ค่ะ
เติมด้วยเป็น accessory ได้
อะไรก็ตามที่เป็นตัวเลขที่มันสามารถเสริมในตัวเราเองได้
โอเคงั้นอันนี้ผ่านแล้วผมถามหน่อยทำไมแต่ละปีตัวเลขถึงเปลี่ยน
อันนี้เป็นคำถามที่ดีคุณขาท่านผู้ชมขาคุณรู้ไหมตัวเลขเหล่านี้เนี่ยมันเกิดจากการเก็บสถิติ ในแต่ละปีในแต่ละปีในแต่ละปี ในบางความเชื่อของคนจีนเนี่ยเขาก็จะมีการเก็บตัวเลขปีนี้เลขอะไรมาแรงเนาะหรือความเชื่อในหลากหลายสถานที่ก็จะเก็บเรื่องราวตัวเลขต่างๆแต่จริงๆแล้วตัวเลขเราเนี่ยเราเก็บจากการที่เช่นปีที่แล้วเนี่ยประกวด Miss Universe เลขที่อยู่ข้างๆอ่ะเลขตัวเลขที่เขาเลขอะไรนะ
เลขประกวด
เลขประกวดเนี่ยคุณลองดูดีๆนะเขาขึ้นเบอร์หนึ่งระดับโลกเนี่ยแสดงตัวเลขนี้มีผลแล้วแต่ละปีตัวเลขที่เขาประกวดต่างๆมันเวียนหมดเลย ดังนั้นเราเก็บสถิติเราเก็บข้อมูลจากความสำเร็จจากปีที่แล้วเนี่ยว่าปีที่แล้วตัวเลขอะไรมาเพื่อมาดึงมาสู่ปีนี้อันนี้คือเลขที่เราคัดมาแล้วในปี2568เลขเหล่านี้จะเป็นเลขที่เสริมความเป็นมงคล
พูดมาแล้ว12นักษัตรไม่ได้หมายความว่าทุกคนทุกนักษัตรจะดีดังนั้นเดี๋ยวมิกย้ำให้อีกหนึ่งทีเลขที่อาจารย์บอกว่าจะเสริมได้ต่อให้คุณดีอยู่แล้วก็ดียิ่งขึ้นไปใครที่ไม่ค่อยดีเอาเลขเหล่านี้ไปเสริมก็คือ1 2 6 7 8 และถ้าเกิดเป็นสีก็จงไปหาเสื้อผ้าหาอะไรมาเสริมในปี
ค่ะ
2568 ก็คือน้ำตาลขาวดำแดงเทาและทอง
ทอง
ส่วนอัญมณีที่คุณสามารถไปหาเพื่อมาเสริมคุณได้ก็คือเพชรหยกทองมุกและ
ทับทิม
ทับทิม แสดงว่าไม่ใช่ทุกเรื่องที่แย่แล้วไม่มีทางออกทุกอย่างมีทางออก
ถูกต้องค่ะ
อาจารย์มีอะไรจะเสริมแนะนำอีกไหม
สุดท้ายท้ายสุดค่ะอย่างที่บอกก็คือ เรื่องราวในปี2568เนี่ยในเรื่องราวต่างๆปัญหาจะเกิดขึ้นได้จากอริของคุณเองคนไม่ชอบขี้หน้าคุณคนที่รู้สึกไม่ถูกโฉลกคุณคนที่ไม่เคยคุยกับคุณเลยแต่แค่ไม่ชอบขี้หน้าเนี่ยคนเราเนี่ยจะสร้างปัญหาคุณแต่ทุกสิ่งอย่างอย่างที่บอกว่าคิดดีทำดีพูดดีใช้ชีวิตดีแล้วทุกอย่างจะดีดีชั่วอยู่ที่ตัวทำค่ะสูงต่ำอยู่ที่ทำตัวคุณขาทำทุกอย่างให้ดีแล้วทุกอย่างจะดีค่ะ
ก็คงต้องหมดแล้วเวลาแล้วล่ะ
ค่ะ
สำหรับครั้งนี้เนาะ EP หน้าเนี่ยมาติดตามนะครับว่าจะมีทริคอะไรดีๆของอาจารย์มาเสริม ให้คุณมีความมั่นใจ มีความเฮงมีความปังมากยิ่งขึ้น หรือเราจะพาคุณไปมูที่ไหน หรือเราจะพาคุณไปดูพิธีอะไร ติดตามให้ได้นะครับ
ค่ะ
ในรายการบุญบารมี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับเราด้วยนะครับ
Subscribe
กับช่อง Best of Luck Channel
สำหรับวันนี้ก็โชคดีทุกคนนะคะ แล้วเจอกันค่ะ